สวัสดีครับผมมาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky Barber Shop นะครับผมวันนี้จะมานำเสนอรองทรงสูงสไตล์วินเทจกันขอบสวยๆอ่าสวยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมโดยช่างจักกี้เองนะครับผม แล้วก็อ่า ฝากนะครับช่างใหญ่และอาจารย์ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับโปรดช่วยชี้แนะและติติงมาด้วยนะครับผมขอบคุณที่ช่วยชมคลิปแล้วก็ติติงมาให้ช่างจักกี้ได้ปรับปรุงแก้ไขนะครับไม่ว่าคลิปนั้นจะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์นะครับผมแต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามาช่วยชี้แนะด้วยนะครับผม วันนี้จะตัดรองทรงสูงนะครับผมของเด็กนะครับแล้วก็กันขอบตัดสไตล์วินเทจเซ็ตผมเลยนะครับผม แล้วก็ อยากจะบอกช่างใหม่ที่เข้ามารับชมนะครับผม เอากรอบทรงที่ท่านได้ชมนะครับผมนำไปต่อยอดนะครับโดยการท่านจะซอยหรือท่านจะกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม นำไปต่อยอดจากช่องอื่นๆนะครับผมเอามาประกอบกันนะครับผม ส่วนไหนที่เป็นประโยชน์ นะครับก็นำไปต่อยอดส่วนไหนที่ไม่เป็นประโยชน์สำหรับท่านก็ไม่ต้องเอาไปนะครับผม แล้วก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่ไม่ใช่ช่างที่อยากจะเป็นช่างตัดผมพยายามหมั่นฝึกฝนนะครับผมตามคำแนะนำนะครับ ของช่างจักกี้เองนะครับผมแล้วก็พี่น้องที่เป็น ช่างที่เก่งที่มากประสบการณ์อยู่แล้วนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาชี้แนะและติติงนะครับผมเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับผมสำหรับช่างใหม่และช่างจักกี้เองนะครับผม ก่อนจะจบก่อนจะก่อนจะเข้าไปดูคลิปครับผมฝากบอกช่างใหม่อย่างนี้นะครับ ชมคลิป แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างประกอบไปด้วยนะครับผมเพราะว่าท่านที่มาคอมเมนต์ด้านล่างอาจจะเป็นอาจารย์นะครับหรือช่างผู้มากประสบการณ์นะครับผมที่เข้ามาติติงและก็ชี้แนะนะครับผมดูคลิปประกอบดูคอมเมนต์ประกอบดูคอมเมนต์ประกอบดูคลิปประกอบไปด้วยนะครับผมเพื่อประโยชน์ กับตัวท่านเองนะครับผม โอเคครับผมไม่พูดเยอะครับผมไปชมกันเลยครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านสวยหรือไม่สวยสวยหรือไม่สวย โอเคครับผมไปลุยกันเลย
เช่นเคยนะครับผม สร้างกรอบทรงด้วยฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า เช่นเดิมนะครับผม ผมของน้องก็จะประมาณนี้นะครับผม ฉีดสเปรย์นะครับเพื่อแบ่งผมด้านบนให้กับน้องก่อนนะครับผม เพื่อที่จะง่ายต่อการตัดผมนะครับ เบอร์ หนึ่งจุดห้า ไถขึ้นไปเลยนะครับผม รองทรงสูง รองทรงกลาง รองทรงต่ำนะครับ ท่านก็ต้องรู้ว่าต้องประมาณไหนนะครับผม ปัตตาเลี่ยนไถขึ้นไปนะครับ แล้วก็สะบัด เผินหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับ งัดออกเลยนะครับ อย่างนี้นะครับผม งัดออกไปเลยนะครับผม ไล่ความนวลไปในตัวด้วย นะครับผม เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ไถแนบไปนะครับ พอถึงกรอบทรงที่เราต้องการ เราก็งัดหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับ เผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับผม ตอนนี้กำลังเก็บผมเพื่อสร้างผมที่ไม่โดนตัดนะครับผม งัดออกนะครับ ไถขึ้นไปแล้วก็งัดออกนะครับ งัดออกไปเลยครับผม ให้ไปถึงกรอบทรงที่เราตั้งไว้นะครับผม งัดออกนะครับ อยากให้สูงกว่านี้ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับผม คุยกับลูกค้าเลยนะครับ ไถขึ้นไปงัดออกครับ แนบไถขึ้น แล้วก็สะบัดข้อมืองัดออกนะครับผม ไถขึ้นไปงัดออกนะครับ ไถขึ้นไปงัดออกครับ ด้านขวาก็ทำ เช่นเดียวกันกับด้านซ้ายนะครับ ทำเหมือนๆกันเลยนะครับ ดันบัตดันฟันปัตเตอร์เลียนขึ้นไปแล้วก็งัดออกนะครับผม แล้วก็เก็บผมที่อยู่ด้านล่างนะครับ ที่มันยังไม่นวลก็ช่วยนวลไปในตัวด้วยนะครับ อาจจะยังไม่มากนะครับผม ไถขึ้นไปนะครับ ถึงกรอบทรงที่เราต้องการนะครับผม กลางก็เอาแค่กลาง สูงก็เอาเท่าสูงนะครับ ต่ำก็เอาเท่าต่ำนะครับผม ตอนนี้ช่างก็กำลังไล่ความนวลนะครับ ความเข้มของผมที่ดำๆอยู่นะครับ เพื่อสร้างความนวลขึ้นมานะครับผม แต่คงจะนวลได้ไม่มาก เราใช้หวีเก็บหรือฟัน ฟันเบอร์ต่ำจากนี้เก็บช่วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ทำไปนะครับผม ตอนนี้ใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า สร้างกรอบทรงไปก่อนนะครับผม ไล่เก็บความนวลไปครับ ค่อยๆทำไปนะครับผม สะบัดออกนะครับ แนบสะบัดออกเอียงนะครับ ตรงตีนผมเอียงนะครับผม ถ้าใครติดตามชมช่องช่างจักกี้เองนะครับผม ก็จะเห็นทุกๆคลิปทำคล้ายๆกันเลยนะครับผม เน้นย้ำคิดย้ำทำนะครับ นะครับผมจบจากเบอร์ หนึ่งจุดห้า แล้วนะครับ ช่างจักกี้ก็ต่อด้วยเบอร์หนึ่งนะครับผม ที่จะไถต่อ ไปเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า ที่เราสร้างกรอบทรงไว้นะครับ จะไม่ยาวเลยเถิดขึ้นไปเกินเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม พอไปถึงครึ่งทางของเบอร์ หนึ่งจุดห้า ให้สะบัดข้อมือออกนะครับผม ทำแบบนี้ให้รอบศีรษะเลยนะครับ ทั้ง ด้านข้าง ด้านหลังใบหู ด้านหลัง แล้วก็ด้านขวานะครับผม แนบลงไปนะครับ ตรงด้านล่างก็สะบัดหน่อยนะครับผม ไถขึ้นมาแล้วก็สะบัดเผยหน้าแบตเตอรี่ออกนะครับผม เผยออกนะครับ เบอร์หนึ่งนี้เราจะเอาไปเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ส่วนตีนผมด้านล่างที่ดำๆอยู่ เราสามารถใช้เบอร์หนึ่งเก็บได้นะครับ เพื่อสร้างความนวลไปในตัวนะครับ อาจจะไม่มากนะครับผม ค่อยๆทำไปนะครับ สะบัดสะบัดให้ไปเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม จะเห็นส่วนดำๆข้างล่างนะครับ ค่อยๆจางหายไปนะครับผม ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับ ถึงแค่ครึ่งทางกรอบทรงเบอร์ หนึ่งจุดห้า ที่เราขึ้นไว้นะครับผม จะไม่ขึ้นสูงไปกว่านั้นนะครับ หรือถ้าท่านไหนสร้างกรอบทรง ไว้สูงนะครับ เราก็สูงได้อีกนะครับผม ตอนนี้เราก็เก็บตรงตีนผมนะครับ เพื่อเอาไปเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ สำหรับเบอร์หนึ่ง ไล่ทำไปนะครับ ตรงไหนที่ยังดำยังไม่นวลก็ เน้นๆย้ำๆตรงนั้นนะครับผม ในส่วนที่ยังดำอยู่นะครับผม ค่อยๆเน้น ค่อยๆย้ำในส่วนที่ยังไม่นวลเงานะครับผม สำหรับเบอร์หนึ่ง ที่เราเอาไปเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะใช้เบอร์ศูนย์ เบอร์เมื่อสักครู่นี้นะครับผม เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ เก็บตรงตีนผมนะครับผม เพื่อเอาไปเชื่อมต่อกับเบอร์หนึ่งนะครับผม ตรงตีนผมเท่านั้นนะครับ ผมจะเห็นว่าช่างเอียงปัตเตอร์เลียนนะครับผม ใช้แค่มุมของปัตเตอร์เลียนนะครับ เก็บตรงตีนผมนะครับ ผมที่ยาวเกินมาตรงตีนผมเท่านั้นนะครับผม สะบัดออกนะครับผม ไล่ขึ้นไปแล้วก็สะบัดออกนะครับ แล้วก็เอียงใส่นะครับผม เอียงใส่มุมปัตเตอร์เลียน เอียงใส่เข้าไปนะครับ ใช้ ปัตเตอร์เลียนเบอร์ ศูนย์จุดห้า กับฟันเปล่านะครับสะบัดตรงตีนผมให้ขึ้นไปเชื่อมต่อกับเบอร์หนึ่งจะไม่สูงขึ้นไปเกินนั้นนะครับผม ถ้าขึ้นไปถึงตรงนั้นขอให้โดนแค่แผ่วๆนะครับอย่าไปโดนมากนะครับตรงสูงๆเลยนะครับผม เก็บตรงตีนผมนะครับจะเห็นว่าดำๆอยู่นะครับ ผมอ่อนลูกผมนะครับค่อยๆเก็บค่อยๆไล่ไปนะครับผม ให้ไปเชื่อมต่อกับเบอร์หนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผม ค่อยๆสะบัดไล่ไปนะครับ ครับผมเมื่อเราใช้ฟันรองไปทั้งสามเบอร์แล้วนะครับคือ หนึ่งจุดห้า เบอร์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุดห้า นะครับผมเราก็มาใช้หวีใหญ่นะครับเก็บขอบแล้วก็สร้างความนวล นะครับ อีกเที่ยวหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ขอบด้านบนผมก็จะใช้หวีใหญ่ค่อยๆเก็บขอบไปด้วยนะครับผม แล้วก็สร้างความนวลนะครับ จากฟันรองที่เรายัง ไม่ละเอียดพอนะครับเราก็ใช้หวีใหญ่ช่วยเก็บความนวลของผมนะครับ ตรงกรอบทรงที่เราขึ้นไว้นะครับส่วนผมขอบผมด้านบนนะครับที่ยังเป็นขอบผมอยู่นะครับเช่นเดียวกันครับเราก็จะใช้ หวีใหญ่ ลบขอบด้านบนอาจจะยังไม่ละเอียดนะครับก็ต้องขออภัยช่างใหญ่และอาจารย์ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม จะพยายามปรับปรุงแก้ไขในส่วนนี้นะครับผม เราก็ค่อยๆไล่ไปนะครับตรงกรอบทรงผมที่เราขึ้นไว้ขึ้นทรงไว้เบอร์ หนึ่งจุดห้า เบอร์หนึ่ง แล้วก็เบอร์ศูนย์เนี่ยนะครับผมอาจจะยังมีส่วนที่ยังไม่นวลอาจจะมีส่วนที่ยังไม่ อ่า กลมกลืนเข้าหากันนะครับเราก็ค่อยๆไล่เก็บไปนะครับผม ตามความสามารถที่เรามีอยู่นะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าอาจถ้าคลิปนี้การกระทำการตัดผมตรงนี้ไม่ถูกใจช่างใหญ่หลายๆท่านต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม จะปรับปรุงแก้ไขในโอกาสถัดๆไปทุกๆคลิปนะครับผม ตอนนี้เราก็ไล่ความนวลนะครับ ความกลมกลืนนะครับ ให้ ตรงกรอบทรงเบอร์ หนึ่งจุดห้า เบอร์หนึ่ง เบอร์ ศูนย์จุดห้า ที่เราขึ้นกรอบทรงไว้นะครับผม สร้างความนวลให้กับ ผม นะครับตรงที่เราสร้างกรอบทรงไว้นะครับผม เห็นว่าช่างจักกี้จะเอาขึ้นไปสูงตักผมนะครับ จะเป็นการกำหนดความยาวของผมด้านบนด้วยนะครับอาจจะไม่มากก็น้อยก็ค่อยไล่เก็บไปด้านบนนะครับ เราก็จะเก็บขอบแบบนี้แล้วก็สร้างความนวลแบบนี้รอบศีรษะเลยนะครับผม ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้านหน้าด้านหลังด้านหน้าไม่ได้ไม่ใช่สิเนาะครับผม ต้องเป็นด้านหลังนะครับผม มียกขึ้นนะครับ เก็บผมส่วนเกินที่ยาวมานะครับผม กับลบขอบชั้นที่ขึ้นทรงไว้ตอนแรกๆนะครับผมขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาติติงนะครับ เข้ามาชี้แนะนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็พยายามไล่เก็บความนวลนะครับ กับกรอบทรงผมที่เราขึ้นไว้นะครับผม จะเห็นว่าตรงขมับน้องยังดำๆอยู่นิดนึงนะครับ ก็ใช้หวีเก็บนิดนึงนะครับผมค่อยๆไล่เก็บความนวลนะครับ และขอบผมด้านบนนะครับผม เมื่อเราใช้นะครับ หวีใหญ่นะครับ สร้างความนวลแล้วนะครับผม แล้วก็เก็บขอบผมด้านบนแล้วนะครับผม แล้วก็ใช้ฟันปลาสับซ้ำอีกทีหนึ่ง เพื่อให้ผมบางลง แล้วก็เพื่อลบขอบนะครับ ที่ยังเป็นชั้นอยู่นะครับผม จะเห็นว่าคุณพ่อนั่งอยู่ข้างๆนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ลงไปก่อนหน้านะครับผม เป็นลูกค้าประจำที่แวะมาอุดหนุนช่างจักกี้อยู่เรื่อยๆนะครับผม ต้องขอบคุณมากๆนะครับ เราก็สับขอบผมไปนะครับผม เดินหวีแล้วก็ฟันปลาสับวิ่งตามไปด้วยนะครับ ไม่ย้ำอยู่กับที่นะครับผม จะเห็นว่ายังมีขอบมีชั้นอยู่นะครับ เราก็ค่อยๆสับไปนะครับผม เดินหวีขึ้นไปด้านบน ฟันปลาสับขึ้นตามไปด้วยนะครับ แล้วก็หวีลงมาดูนะครับผมว่ามีผมส่วนไหนที่ยังจะต้องสับออกอีกไหมนะครับผมค่อยๆสับไล่ไปนะครับผม ในส่วนที่ยังหนาอยู่นะครับ ในส่วนที่ยังเป็นชั้นขอบนะครับผม จะเห็นว่าตรง ด้านข้างนะครับ ยังหนาอยู่ ตอนนี้ช่างก็ใช้สเปรย์นะครับผม ฉีดเพื่อหนีบผมด้านหน้าให้กับน้องนะครับผม ใช้กิ๊บหนีบแล้วก็จะเป็นการกันผมนะครับ ให้รอบศีรษะนะครับของน้องนะครับผม คลิปการกันนะครับผมช่างก็ลงไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมและ คอมเมนต์เข้ามาชี้แนะติติงนะครับผม ค่อยๆทำนะครับผม แบตเตอเลี่ยนตรงส่วนนี้ก็จะ คมมากนะครับในส่วนของแบตเตอเลี่ยนตัวกันขอบนะครับผม ตรง หน้าผากนะครับกันตรงหน้าผากหรือด้านหน้าเนี่ยนะครับมีความสำคัญมากๆต้องเน้นต้องดูให้ดีๆเลยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นส่วนที่จะต้อง ผู้คนจะได้พบเจอหน้าน้องนะครับผมถ้าเรากันเบี้ยวเอียงซ้ายเอียงขวานะครับจากน้องที่น่ารักอยู่แล้วนะครับก็จะดูแบบ อืม ดูไม่ดีไปเลยนะครับผมกับการสร้างกรอบ เส้น กันขอบนี้นะครับผม สำคัญมากนะครับ ผมลูกอ่อนนะครับผมตรงจรของน้องนะครับผมที่ ฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า เอาออกไม่หมดเราก็ใช้ตัวกันนี้นะครับเก็บให้น้องอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กันด้านบนใบหูนะครับ ให้ไปเชื่อมต่อกับด้านหลังใบหูนะครับผม แต่ตอนนี้ด้านหลังใบหูยังไม่ได้กันนะครับเรากันด้านบนใบหูก่อนนะครับผมหลังจากนั้นเราก็กัน ด้านหลังใบหูให้มาเชื่อมต่อนะครับกับ ด้านหลังใบหูด้านบนใบหูนะครับผม กันยาวลงมาถึงท้ายทอยเลยนะครับผม ตรงในส่วนนี้สำคัญมากนะครับ ต้องระวังเบาๆมือเลยนะครับผม ถ้าปัตเตอร์เลียนตัวกันของท่านช่างท่านไหนคมนะครับ เป็นส่วนที่ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กนะครับ ต้องสะดุ้งทีเดียวถ้าเกิดแบตเตอรี่ตัวกันของช่างท่านไหนคมนะครับผม เมื่อเรากันด้านซ้ายเสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะหันมากันด้านขวานะครับผม โดยเริ่มตั้งแต่ตรงหน้าผากนะครับ เพราะด้านซ้ายเราก็เริ่มตั้งแต่หน้าผากเช่นเดียวกันนะครับผมด้านขวาเราก็มาเริ่มตรงหน้าผากนะครับ แล้วก็ให้กันไล่ลงมาด้านล่างนะครับผมน้องก็นิ่งมากนะครับ น่ารักมากเลย ช่วยละช่วยงานช่างได้เยอะมากเลยนะครับ กับน้องที่นิ่งๆที่เข้ามาตัดนะครับผมบางคนมานะครับ โตกว่าน้องคนนี้มาก โอ้โหนะครับ ผมอยากจะบอกว่าก็ตัดลำบากนะครับ ทั้งความไม่นิ่งความสนของน้องนะครับผม เราก็จะกันด้านขวานะครับ ให้เหมือนกับด้านซ้ายเลยนะครับผม ต้องค่อยๆนะครับ โดยช่างบางท่านจะกันด้านบนลงมาถึงด้านล่างนะครับ ส่วนช่างจักกี้นั่นเองนะครับผมจะวาดโดยใช้มุมแบตเตอเลี่ยนด้านล่างนะครับ วาดกวาดขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่เก็บผมตามเส้นที่เราวาดไว้นะครับผมน้องมีความนิ่งให้กับช่างมากนะครับผม ทำให้ช่างทำงานง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เก็บนะครับ ด้านบนใบหูฝั่งขวานะครับผม แล้วก็ไปเก็บด้านหลังใบหูฝั่งขวาให้มาเชื่อมต่อกับด้านบนใบหูนะครับ จะมีตีนผมที่มันยังเป็นผมอ่อนนะครับ หรือเราสะบัดไม่ถึงนะครับ ค่อยๆไล่เก็บไปนะครับ ตอนนี้ช่างเองก็มากันตรงท้ายทอยนะครับ หลังใบหูนะครับผม กันเป็นเส้นแล้วนะครับ แล้วก็เอาแบตเตอเลี่ยนขูดตัวกันตัวนี้นะครับ ค่อยๆเบาๆมือนะครับ ขูดผมอ่อนด้านล่างนะครับผม ออกนะครับหลังจากที่เรากันซ้ายขวาเสร็จแล้วนะครับผม ช่างก็จะมาต่อด้วยตรงท้ายทอยนะครับ ช่างจักกี้จะกันแบบนี้นะครับผม เริ่มซ้ายมาขวาแล้วก็มาด้านหลังนะครับ บางท่านอาจจะกันรอบเดียวยาวเส้นเดียวจบเลยนะครับ ซ้ายมาหลังใบหูมาท้ายทอย แล้วก็ขึ้นไปหลังใบหูขวาแล้วก็บนใบหูแล้วก็จะถึงด้านขวาเลยนะครับผม ต่างช่างแต่ละท่าน เทคนิคแตกต่างกันนะครับผม รองทรงสูงของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะครับผม ช่างแต่ละท่านย่อมมีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับผม หลังจากที่กันให้น้องนะครับ รอบศีรษะแล้วนะครับ ก็มาเป่าผมให้แห้งนะครับผมจากที่ฉีดสเปรย์ไปเพื่อให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ ในการที่จะให้ผมเซ็ตอยู่ตัวนะครับ เมื่อเราเป่าผมน้องแห้งแล้วนะครับผม เราก็จะใช้หวีหวีดูนะครับ น้องว่าโอเคไหม แล้วก็ใช้ปอมเมดนะครับ ตามเซตผมนะครับผม เซตให้น้องให้หล่อนะครับผมก่อนที่จะไปเดินตลาดกับคุณพ่อคุณแม่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับรองทรงสูงกันขอบสไตล์วินเทจ แล้วก็เซ็ตผมสไตล์วินเทจด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมติติงติชมชี้แนะนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มานะครับผม ถ้าท่านชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์ ถ้ายังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Jucky Barber Shop ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ